It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็ มาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาสุ่มเจ้าตัว เอ็ม พี ไฟว์ ตัวใหม่ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเอ่อ เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ลาวานะครับผมก็เป็นตัว Evo ซึ่งค่าสถานะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับที่เรารีวิวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันมีอะไรที่มันสลับกันบ้างนะครับผมกับที่เรารีวิวไปนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะ สลับแบบว่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะแล้วก็อันนี้ จี เอ็ม ฝากมารีวิวนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Tiger ตัวนี้นะครับผมปรมาจารย์ทิกตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่จะคาดว่าคาดว่านะน่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับผมนะก็เป็นตามนี้เลยนะฮะ เน่เป็นไงบอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับผมดูท่าของมันท่านี้ผมยังชอบเลยนะฮะเป็นไงแบบมีฟันดาบด้วยนะครับผมโคตรสวยนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น skin เลเวลหกนะครับผมส่วนเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเลเวลหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสีของแบบ สีของเสือจริงๆเลยนะครับผมเป็นเสือเอ่ออันนี้เป็นเสือธรรมดานะครับผมเสือธรรมดาเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเสือขาวนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับหรือว่าคู่หูใหม่ปรมาจารย์ทิกนั่นเองนะครับผม skill ก็เป็นเหมือนกับที่เราเคยเอ่อพูดกันไปเลยนะครับผมเป็นการลดเวลา mark นะครับผมลดเวลา mark ของศัตรูนั่นเองเหมือนเราโดนโมโคนะครับผมเวลาในการโดนโมโคก็จะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าใช้ได้นะค่าความความสามารถของมันแต่ว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเจ้าพวกลิงนะครับผมเอ่อปั๊มไอวอลนะครับผมผมว่าสองตัวนี้น่าใช้ที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับผมหรือว่าท่าเปิดตัวนั่นเองก็จะเป็นท่าทางขับรถส่งจูบแบบนี้เลยนะครับผม skin รถคันนี้เนี่ยก็มีจริงๆนะครับผมเป็นรถ รถแมคลาเรนนะครับผมเป็น skin รถสปอร์ตนี่แหละนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับผมก็เป็น skin รถ สีทองนะครับผมมีปีกเนาะแล้วก็เป็น skill แบบแถบแดงด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ค่อนข้างที่จะแบบเท่มากๆเลยนะครับผม skin รถตัวนี้นะครับเอ่อแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูผมรีวิว skin รถ ตัวนี้นะครับผมสีทองว่ามันบวกอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปบนลิงก์ตัว i ด้านบนขวาไว้ให้นะครับผมตัวนี้ก็ได้ทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับผมมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันมีสีทองนะครับผมเป็นเอ่อ skin แถบแดงมีเอฟเฟกต์ติดปีกนะครับแล้วก็จะมีสีม่วงดำที่เรารีวิวกันไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมมีสีฟ้านะครับแล้วก็มีสีปกตินั่นเองนะครับผมค่าสถานะก็รีวิวไปหมดแล้วแหละนะครับผม นะแล้วเราก็จะพูดถึงในส่วนของเจ้าตัวเอ่อที่เป็นเซิร์ฟ Advance ในตอนนี้นะครับผมที่มีข่าวว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเซิร์ฟ Advance เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็เล่นได้ นะครับผมคือแต่ก่อนเนี่ยมันใช่นะครับผมว่าใครก็เล่นได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมี key นะครับผม key สำหรับผู้เล่นที่ถูกเลือกแล้ว key เนี่ยหาจากไหนนะครับผม key เนี่ยจะได้เฉพาะสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์เท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ Advance ได้นั่นเองนะครับผมคนที่มี key เนี่ยถึงจะสามารถลงเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีหลุดตัวนี้ออกมาในเซิร์ฟ Advance นะครับผมนี่เลย อันนี้จะเป็นปืนใหม่และก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมเป็นเอ่อโปสเตอร์นะครับผมโปสเตอร์เซิร์ฟ Advance ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า Official อยู่แล้วนะครับผมคือเป็นเอ่อคือมันชัวร์แน่นอนนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์ Advance ใหม่เนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับผมอย่างที่เอ่ออย่างที่เซิร์ฟก่อนๆเนี่ยเคยมีนั่นเองนะครับผมก็จะมีหนึ่งเลยคือจะมีเอ่อตัวละครนะครับผมตัวละครสองตัวนะครับผมสัตว์เลี้ยงหนึ่งแล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นยิบย่อยไปนะครับผมแต่ว่าในโปสเตอร์เนี่ยมันมีเอ่ออาวุธใหม่นะครับผมเขาบอกว่าเป็นอาวุธใหม่นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็น skin ใหม่เนี่ยมันไม่น่าจะมาในเซิร์ฟ Advance นะครับผมสังเกตเลยจะมีอ่าเด่นๆอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวจะขยายให้ดูทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคเรามาดูแบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับผมผมผมขออนุญาตเลื่อนตัวผมไปก่อนนะ โอเคนะครับผมก็จะมีอย่างแรกเลยก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับเอ่อลูกซองนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้ด้านบนด้านบนซ้ายเลยนะครับผมคล้ายๆกับลูกซองเลยนะครับผมอาจจะเป็นลูกซองใหม่ก็ได้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นปืน เอ อาร์ ก็ก็ไม่น่าใช่นะครับผมรูปทรงมันน่าจะบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นปืนลูกซองนั่นเอง นะครับผมนะก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นลูกซองแบบไหนนะครับผมหรือว่ามันจะเป็นปืนใหม่ปืนใหม่แบบว่าปืนในหมวดหมู่ใหม่อย่างพวกเอ่อ ซี จี หนึ่งห้า นะครับผมที่เป็นปืนชาร์จพลังอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นลูกซองใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็เป็นปืนแบบออกแนวแบบโลกอนาคตไปเลยนะครับผมเป็นเหมือนซองยาวแต่เราแบบออกแนวแบบโลกอนาคตอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่อยู่ตรงกลางเลยนั่นเองนะครับผมเป็นเจ้าตัวเอ่ กระต่ายนะครับผมนะ patch อ่า patch ก่อนหน้านี้ที่เป็นเซิร์ฟ Advance ก็จะเป็นเสือนะครับผม patch นี้ก็จะเป็นกระต่ายนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ Advance ในเดือนกันยายนนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะเป็นกระต่ายแบบแต่งตัวแบบลายทหารนะครับผมมีลูกกระสุนสะพายอยู่นั่นเองนะครับผมนะในส่วนความสามารถเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับผมในตอนเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟ Advance ว่ามันจะเป็นความสามารถอะไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมสุดท้ายเลยก็น่าจะเป็นสไนนะครับผมสไนแบบขวาสุดเลยนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นปืนสไนนะเพราะว่ามันมีปืนอ่ามันมีตัว scope อยู่นะครับผมนะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นเหมือนกับ Woodpecker ที่เป็นปืนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ปืนอ่า Marksman อ่ะ Marksman อ่ะเหมือนกับพวกเอ้ไม่ใช่ Marksman ดิมันเป็นปืนพวกเอ่อคล้ายๆกับ เอส เค เอส Woodpecker อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมอาจจะมาในหมวดหมู่นั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็น sniper ใหม่เลยก็ได้นั่นเองนะครับผมรูปทรงก็เหมือนกับเอ่อเหมือนกับเจ้าตัวลูกซองเลยนะครับผมเป็นทรงแบบคล้ายๆกันเลยนะปืนออกแนวแบบโลกอนาคตอนาคตหน่อย ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมในตอนเปิดเซิร์ฟ Advance ว่าเจ้าตัวปืนใหม่สองปืนนี้มันจะเป็นอะไรนะครับผมก็เมื่อเปิดเซิร์ฟเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบมารีวิวกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นลูกซองแบบลูกซองใหม่จริงๆหรือเปล่ามันเป็นสไนใหม่จริงๆหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอดูความสามารถของมันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Advance อ่าจะบอกว่าไม่ต้องไปเสียเวลาสมัครมันก็ มันก็แล้วแต่คนนะครับผมถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปสมัครกันดูนะครับผม advance dot ff นะครับผมนะก็ลองไปสมัครกันดูถ้ามันเล่นได้ก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ผมส่วนตัวผมเนี่ยหลังจากสองสามรอบที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่มีใครเล่นได้นะครับผมคนที่ไม่มีคีย์นั่นเอง นะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองสุ่มเจ้าตัวนี้กันดีกว่าที่มาใหม่นะครับผมก็เป็นเอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ Evo นะครับผมที่เหมือนกับที่เราเคยรีวิวอ่ารีวิวกันไปแต่ว่าค่าสถานะเนี่ยมาค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับผมเราจะมาฟังกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมสีแดงนะครับผมหรือว่าสีทองตัวนี้เนี่ยมีการสลับนะครับผมสลับกับสีเขียวตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมบอกว่าตัวที่ถูกที่สุดเนี่ยอาจจะดีที่สุดก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่ามันก็มีการสลับค่าสถานะกันเหมือนกับเจ้าตัว เอ็ม พี สี่สิบ ไพ่ที่มีการสลับค่าสถานะกันก่อนที่จะเอาเข้ามาเซิร์ฟหลักนั่นเองนะครับผม ตัวสีทองนะครับผมมีการสลับกับตัวสีเขียวนะครับผมสีเขียวนะครับผมมีการสลับเอ่อกับตัวสีม่วงนะครับผมนะมีการสลับกับตัวสีม่วงนะครับผมนะ แล้วก็สีม่วงนะครับผมกลายมาเป็นฟ้านะครับผมนะสีม่วงกลายเป็นสีฟ้านะครับผมค่าสถานะนั่นเองนะฮะ ไม่ไม่ได้สลับกันดิคือยังไงอะคือเหมือนกับเอ่อค่าสถานะตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นปืนอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะครับผมง่ายกว่านะฮะค่าสถานะนะครับผมของสีแดงนะครับผมกลายเป็นค่าสถานะ ของสีเขียวนะครับผมค่าสถานะของสีเขียวก็กลายเป็นค่าสถานะ ของสีม่วงนะครับผมนะแล้วก็ค่าสถานะ ของสีม่วงนะครับผมกลายเป็นค่าสถานะของสีฟ้านะครับผมค่าสถานะสีฟ้า กลายเป็นค่าสถานะของสีแดงนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นการสลับประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัว เอ็ม พี ไฟว์ Evo นั่นเองก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมีบัตรฟรีอยู่สามสิบสองใบนะครับผมกดไปกดไปสองใบก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคไม่น่าจะได้นะครับผมจัดไปห้าใบแรกครับผมได้อะไรมาจังหวะนี้ได้อะไร เปิดมาครับผมโอ้โหเกลือจัดเค็มจัดจัดนะครับผมนะ โอ้โหเกลือจัดเลยนะฮะเปิดมาได้พิมพ์เขียวหนึ่งใบครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะจัดไปอีกห้าใบครับผมบัตรฟรีนะครับผมยังคุ้มอยู่นะฮะเปิดมาได้พิมพ์เขียวอีกแล้วหนึ่งใบนะครับผมโหโคตรคุ้มผมบอกเลยตู้นี้โอ้เริ่มเกลือแล้วนะครับผมยิ่งพูดมันยิ่งเกลือนะฮะ เปิดไปครับผม โอ้โหเริ่มไม่ได้แล้วนะครับผมบัตรฟรีเลยอีกห้าใบนะฮะ เปิดไปเราได้ลูกแก้วมาถึงสามลูกเลยนะครับผมพิมพ์เขียวอีกใช่ไหมวะจำไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันต่อเลยดีกว่าผมจะเอาตัวสีแดงเลยนะครับผมที่เป็นบวกอัตรายิงแล้วก็ บวกระยะนะครับผมแต่ผมว่าสีม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมมีการบวก damage และบวกเจาะเกราะถึงสองเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสองสีแล้วกัน นะครับผมพิมพ์เขียวสามนะครับผมลูกแก้วเจ็ดเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่านะฮะ มา บอกเลยว่าเค็มอย่างแน่นอนนะผมกดไป ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องลองใช้สูตรแบบว่าชุดแบบกากๆนะผมชุดแบบกากๆนะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวเป็นอาดัมก่อนนะฮะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วดีกว่าอาดัมนะเออไปเรียกเขาอาดัมได้ไงอืมเดี๋ยวโดนบูลลี่อีกนะฮะ เปิดไปยังไงจังหวะนี้ ใช้สูตรนี้แล้วผมโอ้โหก็เกลือเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหเค็มปิดปีโอ้โหเกลือจัดออกหน่อยเฮ้อะ โอ้โหสวยครับผมลูกแก้วเบิ้ลนะฮะลูกแก้วเบิ้ลขาดอย่างละหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ เปิดมายังไม่ได้นะฮะโอ้โหเปิดอย่างเกลือนะผู้ชมโอ้เริ่มแล้วเริ่มเค็มแล้วเดี๋ยวรีกันเดี๋ยวรีกันกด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 ลูกแก้วออกหน่อยพิมพ์เขียวออกหน่อยนะฮะ มา อ้าวกดผิด มา เอาหน่อยครับผมเปิดมาในลูกแก้วหนึ่งนะครับผมขาดพิมพ์เขียวอีกหนึ่งใบ หนึ่งใบเท่านั้นออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไง เราแลกได้แล้วนะครับผมลบลาวามาแล้วนี้เป็นไงโคตรเท่นะครับผมกระบอกจิ๋วแต่แจ๋วอย่างแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแลกเป็นเจ้าตัวสีม่วงกันบ้างนะครับผมก็เป็นอ่าลูกแก้วสามพิมพ์เขียวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะฮะ จัดไปครับผม เปิดไปฮะ เปิดไปฮะโอ้เริ่มเค็มแล้วนะฮะเริ่มเค็มแล้วนะฮะเค็มแบบจัดๆโอ้โหเอาต่อดีไหมเนี่ยทำไมมันเค็มยังวะ โอ้โหไปสุด ไปสุดนะฮะ ไปสุดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะคือกูแลกแล้วนี่คือจะไม่ให้กูเลยใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคลูกแก้วสวยออกหนึ่ง ยังไงออกออกหน่อยเฮ้ยโอ้ลูกแก้วออกอีกหนึ่งครับผม ออกหน่อยหมดเยอะแล้ว หมดเยอะแล้วโอ้โหลูกออกแต่ลูกแก้วอะไรวะเนี่ย สวยออกมาแล้วนะครับผมพิมพ์เขียวนะฮะโอ้โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมวันนี้นะครับ จัดไปแล้วนะครับผมลูกแก้วสามพิมพ์เขียวหนึ่งถูกปะวะ damage หนึ่งเจาะเกราะสองสวยเปิดมาได้แล้วครับผม meta นะครับผมได้เป็นตัวเออเขาเรียกว่าอะไร meta ลาวามานั่นเองนะครับผมเราได้มาสองตัวในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับผมก็ได้มาเป็นตัวตัวนี้นะครับผมเป็นบวก damage บวกเจาะเกราะแล้วก็เป็นอัตราในการยิงนะครับผมบวกระยะนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นบวก damage นะครับผมบวก damage ตัวนี้บวกอัตราในการยิงบวกแม่นยำอันนี้บวกระยะนะครับผมผมว่าตัวนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับผมนะเพราะว่าปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยเราไม่ได้เอ่อมุ่งเน้นในความแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมอย่างซองควงเนี้ยซองควงผมก็แนะนำเป็นตัว One Punch Man นะเพราะว่าผมไม่เน้นแม่นยำนะครับผมมันเน้นแบบว่ากระสุนมันกระจายอยู่แล้วนะครับผมซองควงนะครับไม่ต้องไปเน้นแม่นยำอะไรมากเผื่อมันกระจายไปโดนหัวน่าจะดีกว่า นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมเติมเพชรตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นกระเป๋าที่เราพูดถึงกันไป เอ่อเมื่อวานนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skin ปืนตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมเป็นการเติมเพชรครบสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับฟรี skin ปืนถาวร Mag Seven บวกระยะและบวกแม่นยำนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคืนนี้ไม่รู้ว่าจะ stream หรือเปล่านะครับผมมาดันแต้มนะครับผมบ๊ายบาย ถ้าใครอยากเจอใน stream ก็มาเอ่อเจอกันในเพจนะครับผมนะพรุ่งนี้น่าจะลงคลิปเหมือนเดิมไว้เจอกันบ๊ายบายจุกรู